สวัสดีครับผมหนุ่มอีสานล่องใต้ เก็บเห็ดครับเก็บเห็ด เห็ดหยังก็เอี้ยเห็ดหยังก็ เห็ดปวกไก่น้อยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่ง ว่าสิว่าทายเอาละ อ่ะอ่ะ จังจังครับจัง ปูน เห็ดปวกไก่น้อย เก็บไปแล้วครับเต็มตาแล้ว เมียแล้ว มันน้อยโพด หักเบิด นี่ รอบสองแล้วครับ นี่มีแต่เห็ดอ่ะ
วันนี้แก
เก็บไปรอบนึงเลยครับเนี่ย นี่รอบสองกลับมาเก็บรอบสองครับห้อยมันหัก เนี่ย เก็บครับเก็บปวกน้อย เก็บครับเก็บ นะครับ แม่นมืด แม่นมืดครับแม่นมืด โอ้มันหักครับ ครับ ถึงมัน โอ้ ถึงมันหักมันงอมันอันน้อยหลายทั้งหมดแดงครับ หมุนหมุนไม่ค่อยได้ไปไหน เดี๋ยวครับเดี๋ยว ค่อยๆเคลียร์ครับค่อยๆเคลียร์ ในมดแดงหลายก็ถอยครับ แนนจุ่มนอนหลาย มุนเลยไม่ใช่น้อยๆ มันหลายบ่ครับ เก็บประวัติบ่ไหวมันหลายโพด ถึงหัก
โอ้ยหนาว
โอ้ หลายโพดครับหลายโพดเดี๋ยวหาเอาตัวงามกัน
ตามวิดีโอเดียว
โอ้ผุนอยู่เทิงผุน โอ้ย มดแดงก็หลายเนาะ เดี๋ยวครับ หาปองขึ้นกัน เอาพี่น้องเดี๋ยวจังเบิ้งครับผม โอ้เก็บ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 
โอ้หลายคักหลายเนี่ยแล้วป้าดมาหลอบสองกันน่ะ หลายอีบาทอีเบียเถอะป่ะ
อีพอแห้งนะเจ้าสิหู
หลายคักหลายเนี่ยเถอะ
อะไร
เอาไปล่างทวดนึงแล้ว
อืม
เฮ็ดกินมาแล้วก็มาอีก แกงคู่ละหม้อแล้วก็มาอีกเอามาเก้านี่ละ
อืม
หลายหลาย มาเอาสองคนคู่ละตาแล้วพวกนั้นไม่ไม่อีกมันนี่
โอ้
ตรงนั้น
สามมันเนี่ย
อ่ะมันทะเลจะไปทางพุ่นเด้ออย่าหมุนมาบนเก่า
เนี่ยลูก
อยู่ข้างป่าอ้อยนี่แหละครับ
อย่าค่อยรอดมา
น่ะดอกใหญ่ๆเนี่ยลุงตู่ อยู่ใต้ใบตองไมแต่ได้จุ่มน้ำมือกระไหลก้อนล่ะจุ่ม
โอ้น้อยๆมุน
เห็นเนาะยายแดงเป็นพืชเนาะยายแดงเนาะ
มุนกับพ้องกัน
เออเป็นพืชเลยป่ะ
เขาไม่เห็นเนาะ
เขาบ่เห็น ว่ามันมันอยู่ใต้ใบตองนี่ เดี๋ยวลุงตู่อยู่ใต้ใบตองก่อนป่ะ
แม่บักหนาว แม่บักหนาว ตาบักเล็บแมว
ปลาเหมือนน้อยแต่
เบี้ยแดงใกล้เตียนตาแล้ว
โอ้ใกล้สิเตรียมแล้วหยุ่มเอาหยุ่มเอาอยู่น่ะพ่อใต้มะกอกน่ะ
โอ้ ตายตายตาย
มีแต่จุ่มเนี่ยน่ะพ่อจุ่มมันน่ะเห็นบ่
นึบ ปล่อยให้มันใหญ่หรือไปหยังอื่น
มันก็สิเป็นดอกจังซี่แหละ
อืม โอ้ มีละมุนละ ปุ่นสีเต็มตาแล้วทั้งปุ่น
หลายหลายคน
นี่ก็ สีเต็มแล้วครับ
หลายคักหลายเนี่ย
แป้งกินเห็ดผู้ให้บ่แป้ง งมเอาได้เราแป้งเพราะมันเล็กที่เด็ก
อืม
อยู่ใต้นี่ก็มันก็เป็นมีแต่จุ่มนั่นน่ะมันก็ออก
ทั้งพี่หลายอยู่เอาบ่ได้มันหกเขาบ่ได้พูดล่ะ
นั่นหลายคัก
ยุ่มมาเลยยุ่มมาเลย
นุ่มไหนมันเขาบ่ได้มันหก
โอ้ยใต้ไปต่อมันก็จะที่หลายแล้วมั้ง
โอ้ เหลืองเลย หลายอุบัติ เนาะ ตั้งใจเอากลุ่มนี้ก่อน โอ้พูดล่ะ เอาไปรอบนึงแล้วครับ
เป็นงูหลายเป็นตัวก็น้อย
เห็ดปวกไก่น้อย โอ้ มาเด้อเพื่อที่มาเอา
หลายหลาย
ปาดแล้วเบิ่งบ่นี่
มันไหนบอกไม่ตัวไหม
โอ้มันหกหมดแดง
ปาดบ่นี่แม่คือคักแต่นี่แม่
อืมเขามาเนี่ย
น้ำกระจายสิ
ฮะ
เพื่อยายแดง
หลายสิ
เออ
บอกลูกตัวเอาสันพอแล้วเต็มตาแล้ว
โอ้ยอันนี้เอาประวัติไว้ให้กันเลยนี่ มาน้อย เก็บยาก
จะเดี๋ยวปวดไปหน่อยอยู่เนาะ
กินมันอะจมมาขายยาวๆจมมาจมมาเป็นเด็กดินที่บ้าน
อืม
เป็นเด็กดินที่บ้าน
ใส่ขี้ดินกับเครื่องค้างไอ้เครื่องกระต้าแล้วนี่
แป้งเขามาเอาบ่นี่ด้วยนี่ล่ะ แม่บ่ได้ใส่เสียแขนยาวเนาะ นี่แม่ป้าจะได้เสียได้นี่แม่เพิกเพิกบักใหญ่หนึงยายแดง
นี่
เนี่ย
รู้ตัวรู้
เอาบ่ได้ผมเอาเขาบ่ได้
เบิ่งเบิ่งเดินนั่นแป้งกับเขาได้คือกันไอ้หลากไปเดินนั่นดูระเบิ่ง
มดแดง ขันทั้งพูดออกมาได้อยู่ขันไปพี่มดแดง
ไปเข้าไปไม่ใช่เสียแขนยาวนั่นแม่น้ำน้ำมันไงเข้าไปได้อยู่ ไปย่างเข้าไป ไปย่างหันเดินน่ะไปเอาบุกเพิกขาวๆน่ะ
โอ้
โอ้
ฝากกดติดตามนะครับ
ไปบ่ได้ แล้วเพียงจะไปเก็บ
หนุ่มอีสานร่องใต้มื้อนี้มาเก็บเห็ดเก็บเห็ดแล้ว
เก็บเห็ด เห็ดยังปวกแกน้อย
เห็ดปวกไก่น้อย
ไปย่างเข้าไปเอาหมู
ช่วงโควิดกินได้แต่เห็ดปวกไก่น้อยแหละครับ
น้ำดู เขาจะใส่เสียบ่เนาะ บ่บ่บ่ใส่
เห็ดโคนบ่มีเงินซื้อกินหรอก มือไม่เก็บอีกครับ โอ้จะชุ่มมันบาน คุณครับ จะเรียกอยู่บ้านครับ ผู้เฒ่านั่งเรียกอยู่บ้าน กวยเอากวยเอาเลยบ่ไหว มดแดงก็หลายครับ ปลามันหก อู้นโอ้ เป็น คนเริ่มมาแล้วครับ ฟ้าเอาฟ้าเอา มุนกับพ้องกัน ครับครับ ไปพี่น้อง เดี๋ยวฮะ ทำไมผู้เฒ่าเรียกเอาครับ เดี๋ยวอื่นมาไหม ฝากกดติดตามนะครับด้วยหนุ่มอีสานล่องใต้เอาคลิปนี้สั้นๆครับผมเดี๋ยวให้ผู้เฒ่าไปเรียก <coughs> แม่เป็นไง เด็ดจังเลยเอาจะนี่จะออกอ่ะ จะดินออกขาดินออก เฮ็ดให้กินนะแม่มันเนี่ย มกบ่ ไม่มกเอามือน ครับ แม่เราแกะขาอยู่ อูน เอาขี้ดินออกแล้วก็สีเรื่องเครื่องจ้าพุ่นละ มือนี่ไปเก็บไหมครับมันหลายอยู่ โอเคเดี๋ยวจังไหนฝากกดติดตามนะครับผมหนุ่มอีสานล่องใต้ครับผมเดี๋ยวให้แม่เราเด็ดขากัน ตอนเฮ็ดกินคือสิบ่ได้ให้ท้ายให้เบิ่งดอก อ้าวโอเคสวัสดีครับ